ตัวนี้นะคะ เสื้อคอเหลี่ยม 158 150ไม่มีเลยใช่ไหม ตัวนี้นะคะ
อ่ะ
เสื้อคอเหลี่ยมชายระบายดูให้เจ๊หน่อยเปิดให้เจ๊หน่อย
ฮะ
เสื้อคอเหลี่ยมชายระบายโคตรสวยคุณพี่ ใส่ทำงานได้ใส่เที่ยวได้ทำไมถึงทำระบาย2ชั้น เพราะว่าเคยทำชั้นเดียวแล้ว คราวนี้ลมมาเปิดปึ้งอย่างนี้เลย ก็เลยทำ2ชั้นค่ะ น้องจะได้แบบเปิดแค่ชั้นบนชั้นล่างก็ยังเก็บความสวยให้ลูกค้าอยู่ ตัวนี้นะคะ อกที่ฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอมาปางขายหมดแล้วเหรอ
ใช่
มาปางไม่ให้เจ๊ได้เกิดเลยนะ คือตอนนี้นะคะ เราขายกันหลายแพทมากคุณแม่ แล้วน้องมะปางอ่ะเขาสอยรุ่นนี้ไปหมดแล้วอ่ะ จะเติมอีกทีประมาณ 7-14 วัน ถ้ารุ่นนี้
รุ่นนี้มัน
ใครอยากได้นะ
ไหน
ต้องจองไว้อะเดี๋ยวฟังจะเปิดจองให้นะเขา
แต่มีของพร้อมส่งวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ของมา
ใช่แต่ไม่มีตัวอย่างแต่มีตัวอย่างสีขาวได้ไหม
อันนี้สวยมากใช่พี่มีนะคะ พี่มีขาตัวนี้สวยมากเลย แต่น้องว่าปางขายหมดแล้วอะ อ๋อขึ้นรหัสให้หน่อยหมายถึงว่าเปิดรหัสให้พี่ดูในจอหน่อย หมดแล้วไงอ่ะ
อันนี้
ขอเฮอะขอให้พี่เขาเฮอะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ใช่ใช่
ทำไมฉันเห็นจำนวนอะ
มันรอนานนะป่ะรุ่นนี้
เธอทำไมฉันเห็นจำนวนอยู่อะ
ฮะรอ confirm แต่ว่าอย่าเลย เดี๋ยวมันชน
พี่มี่เขาไม่ให้หนูขายแล้ว แล้วอก44ถึง60อะตัวเนี้ยอก44ถึง60แล้วสะโพกเอยอะไรเอย